สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการหมอความมหาชนค่ะ ทุกวันเสาร์แบบนี้บ่าย4 โมงเย็นเราเจอกันนะคะ อยู่กับเราสองคนเช่นเคยค่ะ
พบกันกับผมสงกาญ อัจฉริยะทรัพย์
ดิฉันอรรินทร์ ยมกุลค่ะ สวัสดีค่ะพี่สงกรานต์
สวัสดีครับน้องออนครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะ คุยกันเรื่องของข้อกฎหมายนะคะ คุณผู้ชมมีปัญหาอะไรก็ส่งมาทางเราเยอะแยะเลยนะคะ ทั้งทาง YouTube แล้วก็
ครับ
Facebook ชื่อเดียวกับรายการหมอความมหาชนเลยค่ะ
ครับ
วันนี้มีประเด็นที่ครอบครัวของผู้เสียชีวิตท่านหนึ่งเป็นลูกเรือ
ครับ ถ้าลูกเรืออยู่ที่เรือของชาวต่างชาติแห่งหนึ่งที่แถวพัทยา
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญท่านผู้ชมครับเขาร้องเข้ามาเขาบอกว่าตัวลูกชายของเขาเป็นลูกเรือชาวต่างชาติแล้วก็ถูกไฟฟ้าช็อตเมื่อวันที่
ค่ะ
24 สิงหาคม 2565 ที่สำคัญเมื่อไฟช็อตเสร็จปั๊บ
ค่ะ
เขาก็เอาลูกชายเขาเนี่ยก็คือพี่ชายเขาเนี่ยขึ้นจากเรือ
ค่ะ
มารอรถในพื้นที่ของโรงพักเมืองพัทยาสาขาดงตาล
ค่ะ
จากนั้นก็ไปดำเนินการรอฟัง การชันสูตรพลิกศพของตำรวจในพื้นที่
อา
เนื่องจากว่าตรงแผลเนี่ยท่านผู้ชมครับมันมีรอยไฟช็อต เห็นเป็นแผลฉกรรจ์เพราะว่าสมควร
ค่ะ
ไฟฟ้าน่าจะแรงเป็นเครื่องปั่นไฟขนาดใหญ่
โอ้โฮ
จากนั้นเนี่ยหลังจากนั้นแล้วแม่เขาก็ยุ่งเรื่องงานศพแต่สิ่งที่เจ็บปวดก็คือบริษัทต่างชาติโดยตัวแทน
ค่ะ ค่ะ
บอกว่า ช่วยในเรื่องของคดีแค่ 50,000 บาท
50,000 บาท
50,000 บาทบอกว่าไม่ช่วยทั้งสิ้นอยากได้ไปฟ้องเอาและท้าด้วย
ค่ะ
พูดในทำนองว่าบริษัทของเขาเป็นชาวต่างชาติค่อนข้างรู้จักคนใหญ่คนโต
อ๋อ
จากนั้นแล้วนะท่านผู้ชมครับเราก็ไปลงในพื้นที่
ค่ะ
ไปดำเนินการให้ตัวพี่ชายตัวน้องสาวและตัวแม่ไปดูจุดเกิดเหตุ
ค่ะ
เราจึงทราบว่าในจุดที่ไฟดูดนั้นน่ะเป็นพื้นที่ของโรงพักนาจอมเทียน
อืม
แต่โรงพักพัทยาก็ช่วยได้ดีมากในการส่งตามวิธีการเช่นในเรื่องของการดำเนินการเรื่องของการหนึ่งชันสูตร
ค่ะ
ทางเรื่องของการตายผิดธรรมชาติของตัวนายจำนงอินทรชัย
ค่ะ ค่ะ
เราเห็นแบบบาดแผลต้องเอาน่าสงสารมากเลยอะและที่สำคัญก็คือแม่เขาเนี่ยเขาบอกว่า
ค่ะ
ตัวพี่ชายของผู้ตายก็อยู่ในวันเกิดเหตุด้วยเรือสองลำ
อืม
ตัวของน้องชายเนี่ยก็คือโดดจากอีกลำหนึ่งมาอีกลำหนึ่งเป็นเรื่องชาวต่างชาติทั้งคู่เลย
ค่ะ ค่ะ
และเรือคันที่ เสียชีวิตนะเป็นเรือบรรทุกน้ำมันประมาณ
ค่ะ
50,000 ลิตรได้
ค่ะ
โดดมาปุ๊บไฟปุ๊บ คาที่เลย
ไปโดนตรงไหนคะ เครื่องปั่นไฟเหรอคะ
ก็คือหนึ่งเขาโดดลงจากเรืออีกลำหนึ่งมาอีกลำหนึ่งไอ้เครื่องปั่นไฟบนนี้มันเป็นเครื่องปั่นไฟใช้บนเรืออยู่
อา ค่ะ
ไฟฟ้าน่าจะรั่ว
อ๋อ แล้วก็เลยช็อตเสียชีวิตคาที่
เสียชีวิตเลยคาที่เลยเสร็จแล้วก็เอาอุ้มลงมาจากเรือเพราะเรือมันอยู่ทางห่างจากชายหาดมากพอสมควรเพราะเรือขนาดใหญ่จากนั้นก็นั่งเรือมาเรือสปีดโบ๊ทมาชายฝั่ง
โอ้โฮ ค่ะ ค่ะ อืมอืม
แล้วขึ้นมาจากตรงบริเวณแถวแหลมบาลีฮายแล้วก็มารอรถในพื้นที่ของโรงพักพัทยาสาขาโค้งดงตาล
ค่ะ โอ้โฮ
เราก็ได้เข้าใจว่าในพื้นที่พัทยาจริงแล้วมันไม่ใช่ของนายจอมเทียนเขาเนี่ยแม่เขาเนี่ยท่านผู้ชมครับ
ค่ะ ค่ะ
เขาเจ็บปวดเขาโดนตัวแทนของนายทุนต่างชาติพูดมาเขาเลยร้องมาน้องออนอยากฟังเสียงแม่เขาไหมฮะ
อืม อยากฟังเสียงค่ะ
ว่าเขาร้องผ่านทางรายการว่ายังไงฮะเดี๋ยวไปดูฟังพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันก็ความเป็นธรรมด้วย ลูกชายถูกไฟช็อตตายในเรือ แต่บริษัทไม่รับผิดชอบ ขอความเป็นธรรมด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่
อืม
นอกจากแม่แล้ว
ค่ะ
ยังมีตัว พี่ชายของผู้ตาย
ค่ะ
ซึ่งอยู่อีกเรือลำหนึ่งเป็นลูกเรือเหมือนกัน
อา
เห็นน้องถูกไฟช็อตตายต่อหน้าต่อตาเลย
ค่ะ
เขาก็ฝากมาเด็ดไปฟังกันพร้อมกันเลยฮะเสียงตัวของพี่ชายว่าไงฮะ
ผมอนุรักษ์อินตชัยน้องชายจำนงอินตชัย น้องชายถูกไฟช็อตที่เรือไม่งัว ซ่องของบริษัทไม่งัว บริษัทไม่รับผิดชอบ ขอให้ที่เกี่ยวข้องตำรวจที่เกี่ยวข้อง ช่วยด้วย เร่งรัดด้วยครับ เกิดเหตุวันที่24 สิงหาเวลา 18 นาฬิกา ก็ให้ นาย ที่เกี่ยวข้อง ช่วยน้องผมด้วยครับ
และสิ่งที่
อืม
อีกคนหนึ่งที่เป็นตัวตามเรื่องตั้งแต่ต้นก็คือน้องสาวนะน้องสาวเขาก็ประสานส่วนต่างๆเดี๋ยวไปดูภาพน้องสาวกันฮะ
ค่ะค่ะ
ดีค่ะ ดิฉันชื่อมิดีนาอินทชัยนะคะ เป็นน้องสาวของผู้เสียชีวิต พี่ชายชื่อนายจำนงอินทชัยค่ะ ทำงานอยู่ที่เรือเหม็นหัวนะคะ บริษัทเหม็นหัว โดนไฟฟ้าช็อตอยู่ที่ในเรือ แล้วบริษัท เหม็นหัวไม่รับผิดชอบอะค่ะ ขอความยุติธรรมด้วยนะคะ ขอความช่วยเหลือด้วยค่ะ ขอความยุติธรรมด้วยค่ะ ช่วยพี่ชายหนูด้วยนะคะ หนูไม่อยากให้พี่ชายหนูตายฟรีอะค่ะ
นี่นะครับตัวน้องเขาเป็นตัวจักรในการร้องแล้วก็พาไปยังส่วนต่างๆเราก็รีบประสานไปยังตอนแรกเข้าใจว่าพื้นที่ของโรงพักพัทยาเป็นพื้นที่เกิดเหตุ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เราก็ได้มีโอกาสคุยท่านผู้กำกับ
ค่ะ
เมืองพัทยาคือพันตำรวจเอกกุลชาติขุนชัย
ค่ะ
ท่านก็อธิบายฟังฮะว่าในพื้นที่จริงๆแล้วเนี่ยไอ้โรงพักที่เกิดเหตุจริงๆมันพื้นที่ของโรงพักนาจอมเทียน
อืม ค่ะ
ท่านก็ประสานให้ดีมากก็เลยอยากจะคุยกับท่านนะน้องออน
ค่ะตอนนี้พร้อมอยู่ในสายแล้วนะคะพันตำรวจเอกกุลชาติกุลชัยสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านผู้กำกับครับ
ครับสวัสดีครับท่านทนายสงกรานต์ครับผมครับ
ค่ะ
ท่านผู้กำกับครับคดีนี้เป็นยังไงบ้างครับหลังจากที่มีการไปลงประจำวันเบื้องต้นในพื้นที่ของพัทยาเป็นยังไงบ้างครับขณะนี้ฮะ
คือเบื้องต้นเนี่ยนะครับ ในตอนแรกเนี่ยเรามีการ
ครับ
รถสองแถวเนี่ยท่านมา
ครับ
เอาตัว คนตายเนี่ยมาไว้ที่โค้งนงตาลก็เรียกทางมูลนิธิมาแล้วก็มาช่วยกันปั๊มปรากฏว่าเสียชีวิตแล้ว
ครับ อ๋อครับ
ทางพัทยาก็อันนี้คือตอนที่ขณะที่เกิดเหตุที่เรารับทราบเรื่อง
ครับ
เราก็ส่งชันสูตรนะครับส่งชันสูตรปรากฏพอชันสูตรเสร็จแล้วปุ๊บแล้วก็เราก็มาหาสาเหตุว่า
ครับ
ก่อนที่เขาจะมาหาเราเนี่ยเขาเกิดอะไรขึ้นปรากฏว่าทางพนักงานสอบสวนเนี่ยก็ได้ให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไปตรวจสอบกับทางพี่ชายเขาปรากฏว่าเรือเนี่ยมันมีเรืออยู่3ลำเป็นเรือไชน่าหมิงฮัวแล้วก็เรือน้ำมันแล้วก็เรือน้ำน้องชายเนี่ยอยู่เรือน้ำขับเรือมาหาพี่ชายที่เรือน้ำมันบอกว่าปีนขึ้นมาแล้วก็โดนไฟดูด
อืม ครับ ครับ อืม ครับ ครับ อืม ถูก ถูก
พอโดนไฟดูดเสร็จแล้วก็เขาก็ข้ามมา
ครับ
เขาก็เอาเรือเร็วแล้วก็มาส่งที่จอมเทียนซอย16แล้วก็โบกรถสองแถวมาส่งที่จอมของลงตาล
ครับ
หลังจากที่เราทราบเรื่องเสร็จปุ๊บเราปรากฏว่าเรือไชน่าหมิงฮัวเนี่ยจอดอยู่ในเขตพื้นที่ของนาจอมเทียน
อ๋อ
เราก็ถ่ายรูปภาพเก็บภาพทั้งหมดเรียบร้อยเสร็จแล้วก็
ครับ
เราก็ชันสูตรเสร็จแล้วเราก็ตรวจสอบว่าในตัวไชน่าหมิงฮัวเนี่ยมันมีกรรมการกี่คนผมมีกรรมการคนจีน1คนกับคนไทย 1คน
ครับ ครับ ครับ
เราก็รวบรวมเอกสารทั้งหมดแล้วก็นำส่งทางนาจอมเทียนให้นาจอมเทียนเขาไปดำเนินการในเรื่องนี้ต่อเพราะผมก็มองว่า
ครับ
ไปหาว่าในความประมาทจนถึงแก่ความตายเนี่ย
ครับ
ใครจะต้องเป็นผู้รับผิดชอบซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่น่าจะพ้นผิดจากทาง
ครับ
ผู้เจ้าของเรือ
ครับ
ที
ครับ
นี้ก็ตรงเรื่องของโรงพักนาจอมเทียนอยู่จะต้องไปสอบปากคำว่า
ครับ
ทางเรือเนี่ยใครเป็นผู้ครอบใครเป็นผู้ดูแล
ครับ ครับ
ค่ะ
เรื่องไฟฟ้าใครเป็นผู้ดูแลและใครเป็นเจ้าของซึ่งทั้งหมดเนี่ยเรือลำนี้มีประกันไหมเข้ามาประเทศไทยยังไง
ครับ ครับ ครับ
ถูกทำกรมเจ้าท่าถูกต้องไหมอันนี้มันเป็นเรื่องที่ทางนาจอมเทียนเนี่ยจะต้องดำเนินการในเรื่องแต่ในส่วนของผมเนี่ย
ครับ ครับ
ผมติดตามติดต่อแล้วก็ทำเอกสารส่งมอบไปให้ทางนาจอมเทียนเรียบร้อยแล้วครับ
ขอบพระคุณมากเลยครับท่านผู้กำกับครับแล้วก็ในเรื่องนี้ผลของนิติเวชนี่ส่งกลับมายังพัทยาหรือยังครับ
ตอนนี้ยังไม่กลับมาครับ
ยังไม่กลับมา
ยังไม่รู้ผลชันสูตร
ครับ
ครับ
ด้วยใช่ไหมคะ
ครับ
ครับ
ค่ะทีนี้พอจะรู้
คือต้องสาเหตุการตายครับ
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยทางพี่ชายเนี่ยเขาทราบเรื่องเขาไม่ติดใจในเรื่องนี้
อืม อ๋อครับครับครับ
นะ
คือมั่นใจว่าน้องโดนไฟฟ้าดูดแน่นอน
ครับ
เพราะว่ามัน
แต่ทีนี้สาเหตุ
ก็
บาดแผลมันเห็น
มัน
อยู่บนเรือของ
ชัดอ่ะ
ชัดเจน
พี่ชาย
บาดแผลชัดใช่
อยู่บนเรือของพี่ชาย
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าบาดแผลมันค่อนข้างที่จะเห็นชัดเจน
ทีนี้สาเหตุมันเกิดจากอะไรคะตามข้อมูลบอกว่าเกิดจากเครื่องปั่นไฟ
ครับ
มันกระแสไฟฟ้ารั่ว
ครับ
ข้อมูลตรงกันไหมคะกับคำให้การของคนบนเรือค่ะ
ตรงครับ
ตรงกัน
ไฟเนี่ย220นะครับ
ค่ะ
โอ้
โห
ไฟแรงเครื่องปั่นไฟฟ้าแรงแล้วโชคดี
อืม
ไฟปั่นเครื่องปั่นไฟฟ้าแรงครับ
ท่านผู้กำกับครับ ต้องกราบท่านผู้กำกับเลยครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งก็คือหนึ่งน้องออน
ค่ะ
คือพอเราประสานปุ๊บท่านผู้กำกับแจ้งเรามาเรารีบให้เขาไปประสานนาจอมเทียนก็ได้นาจอมเทียนก็รีบดำเนินการสอบปากคำเสร็จแล้ว
ค่ะ ค่ะ
สอบตัวแม่ผู้ตายพี่ชายผู้ตายพยานต่างๆ
ค่ะ
ครบถ้วนเลยท่านผู้กำกับแล้วก็ที่สำคัญคือเรามีการตรวจสอบอีกนะว่าบริษัทเรือน้ำมันอันเนี้ย
อืม
ทำประกันมาเพิ่ ยกเลิกการทำประกัน2 ปีที่ผ่านมาเอง
อืม
ทำกับบริษัทกรุงเทพประกันภัยแล้วก็ทำให้ตัวผู้ตายก็เพิ่งยกเลิกไปเมื่อประมาณปีที่ผ่านมาของบริษัททิพยประกันภัย
ค่ะ ค่ะ อา
น่าสงสารเขาอะ
แล้วจากนี้ไปจะยังไงค่ะ
และที่ความเจ็บปวดก็คือต้องว่ากันตามกฎหมายยังไงแล้วต้องกราบขอบคุณท่านผู้กำกับด้วยนะครับ
ครับผมครับ
ขอบคุณจริงๆฮะขอบคุณมากๆเลยครับนี่ฮะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับ
ได้ท่านผู้กำกับนี่คือเป็นคนประสานให้แล้วก็น่า
ครับผมครับ
ประสานไปยังนาจอมเทียนทีนี้ต้องรอว่านาจอมเทียนเขามีบทสรุปกันยังไง
สงสาร ถูกฮะ แล้ว ก็คือหนึ่งนะตอนนี้เร่งรัดสอบแล้ววันนี้เราอยากจะคุยในส่วนที่จะต้องเร่งรัดเรื่องคดี
ค่ะ ค่ะ อืม
หนึ่งเราก็เลยให้ตัวแม่เนี่ยตัวน้องสาวไปร้องที่ยุติธรรมจังหวัดชลบุรี
ค่ะ
ยุติธรรมจังหวัดก็เร่งรัดสอบครับสอบทุกสอบเร็วมาก
ค่ะ
นะครับเราถึงอยากถามว่าในเรื่องนี้หนึ่งมันเกี่ยวข้องกับชาวต่างชาติ
อืม
เลยจะต้องไปร้องยังเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
ค่ะ
ว่าในเรื่องนี้ท่านเลขาธนกิจจะเข้ามาดูแลไหมเนื่องจาก ชาวต่างชาติ
อืม
และทุนจดทะเบียนบริษัทน้องออน
ค่ะ
เดิมและจดทะเบียนครั้งแรกประมาณ64 ล้านปัจจุบันนี้75
โอ้
ล้านแล้ว
ค่ะแต่ว่าตอน
แล้วเข้ามาในเมืองไทยตั้งแต่ปี 55 ธุรกิจก็หนึ่งขุดลอกคลองดูดทรายน้ำมันเยอะไปหมด
อืม ธุรกิจใหญ่เลยแต่เบื้องต้นที่ครอบครัวร้องพี่สงกรานต์มาคือรับผิดชอบแค่50,000 บาท
ใหญ่เลยอ่ะแล้วทำไมไม่รับผิดชอบอ่ะ ก็บอก 50,000จบได้ฟ้องเอาตัวแทนบางทีเจ้าของบริษัทอาจจะไม่รู้ก็ได้
อ๋อ ค่ะ
บางทีลูกจ้างเนี่ยคือหนึ่งแหมโชว์ความใหญ่ความกลางหรือเปล่า
อา
อยากได้ฟ้องเอา
ค่ะ
หนึ่งถ้าพูดถึงเรื่องเงินเยียวยาเนี่ยกระทรวงยุติธรรมเยียวยามากกว่าเลยน้องออน
ค่ะ
110,000 บาทนะถ้ากรณีเข้าหลักเกณฑ์ปุ๊บเขาเยียวยาเลย
อา ค่ะแล้วหลักข้อกฎหมายที่ตั้งไว้ประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายตอนนี้ข้อหาเดียวเหรอคะ
หนึ่ง ใช่ฮะต้อง ก็หนึ่งเรื่องของค่าที่เราทราบเนี่ยหนึ่งตามประมวลอาญามาตรา291 โทษจำคุกไม่เกิน10
อืม ค่ะ
ปีและปรับไม่เกิน
อืม
200,000 บาทก็คือกฎหมายบัญญัติว่าผู้ใดกระทำการโดยประมาทและการกระทำนั้นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตายโทษจำคุกไม่เกิน10
ค่ะ
ปีและปรับไม่เกิน 200,000 คราวนี้เราก็ไปดูเกี่ยวเรื่องเดินเรือต่างๆเวลาเขาแจ้งข้อหาหนึ่งนายเรือ
อืม ค่ะ
หรือกัปตันสองคือเจ้าของเรือ
อา
ผู้รับผิดชอบต้องแจ้ง
ค่ะ
และที่ผ่านมาเราก็ไปย้อนดูสถิติของการไฟดูดบนเรือ
ค่ะ
ในทำนองเดียวกันเยอะ
โอ้เอาผิดได้ไหมคะส่วนใหญ่เอาผิดได้ไหม
พิมพ์เข้าดู Google เลยหนึ่ง ก่อนหน้านี้มาปี
ค่ะ
59ลูกเรือประมงของไทยถูกไฟช็อตบนเรือตาย2 ศพ
อืม
เหมือนกันก็ต้องดำเนินคดีกับตัวของ
ค่ะ
เจ้าของเรือกัปตันเรือหรือนายเรือ
อืม
เพราะตามกฎหมายต้องดำเนินคดีเพราะว่า สิ่งที่น่าเราแปลกตกใจก็คือหลังเกิดเหตุรีบเอาเครื่องปั่นไฟออกจากเรือแต่เผอิญเนี่ยตัวพี่ชายน้องสาวเขาไปถ่ายเก็บไว้ได้สิเดี๋ยวทีมงานเอาภาพเครื่องปั่นไฟเนี่ยใหญ่นะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ใหญ่เลยอ่ะแล้วก็ภาพตัวของผู้ตายเนี่ย
อ๋อเครื่องนี้
แล้วก็ภาพผู้ตายตรงนิ้วเท้าเนี่ย
อืม ค่ะ
เป็นรอยไหม้เลยอ่ะแล้วใบชันสูตรบาดแผลของอำเภอออกและใบมรณบัตร
ค่ะ
ถูกไฟฟ้าช็อต
อามันก็ชัดเจนอืมๆโอ้นี่ไง
มันชัดอ่ะ เนี่ย บาดแผลขนาดใหญ่เลยท่านผู้ชมครับคือเขาบอกว่าเราเนี่ยจะเป็นปากเป็นเสียงให้และดังนั้นเนี่ยเราก็สงสัยว่าเรือที่เก่ามากน้องออน
ค่ะ
เราถามหลายคนแล้วบอกเรือเก่าเนี่ย ทำไมถึง ปล่อยให้เดินทาง
ค่ะ
มาในทางทะเลได้ที่เราเห็นในมุมซ้ายนั่นคือเป็นตัวของพี่ชายนะ
อา ค่ะ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นน่ะส่วนที่เห็นแว่นสีน้ำเงินนะเป็นลูกจ้างเหมือนกันเป็นชาวต่างด้าวนะครับทำงานบนเรือเหมือนกันนี่คือเขาบอกว่าเขาเจ็บปวดมากคือทำไมนายจ้างถึงไม่รับผิดชอบ
อืม นั่นน่ะสิคะ
ทุนจดทะเบียนบริษัทเยอะมากนะโอ้โหเกือบ80 ล้านอ่ะ
แต่มันก็เป็นความรู้อย่างหนึ่งเนาะคือเราก็ไม่รู้ว่าใครจะต้องรับผิดชอบเจ้าของเรือ
หนึ่ง หนังเรือหนึ่งและหนึ่งบริษัทของชาวต่างชาติสองก็คือกัปตันเรือ
ใช่ไหมคะ อา กัปตันเรือแล้วคนที่คุม
หรือนายเรือ
คนที่คุมเกี่ยวกับเครื่องปั่นไฟต้องรับผิดชอบไหม
ก็เนี่ยรับผิดชอบต้องรับผิดชอบเพราะเขาติดตั้งบุคคลภายนอกจะไม่มีสิทธิ์เอาเครื่องปั่นไฟขนาดใหญ่มาติดตั้งบนเรือได้เลย
อ๋อค่ะ
ถูกไหมเพราะหนึ่งนายเรือหรือกัปตันเรือก็รับผิดชอบ
อื มๆ
สองก็คือเจ้าของเรือ
ค่ะ
อยู่ๆนะสมมติว่า น้องออเป็นสมมติลูกจ้าง
ค่ะ
อยู่ๆเราจะเอาตังค์เราไปซื้อเครื่องปั่นไหมตัวเป็นแสนน่ะ
อา นั่นน่ะสิคะ
ต้องนายจ้างอย่างเดียวถึงประมาทอ่ะ
โอ้อยากฟังเนาะว่าแต่ละคนเขาจะมีข้อแก้ต่างยังไงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันรั่วมานานหรือยังมันเคยเกิดเหตุการณ์แบบนี้กับใครมาบ้างหรือเปล่าโอ้นั่นน่ะ
ถู ก ใช่ 24สิงหาแล้วมันมีคดีแบบนี้เกิดขึ้นบนเรือแล้วก็เขายังโชคดีเขาเก็บหลักฐานได้ทัน
ค่ะ
ตัวพี่ชายเนี่ยหลังจากที่น้องเขาถูกไฟดูดตายปุ๊บเขาก็กลัวน้องรู้กลัวอะไรไหม
อืม อืม
กลัวตายบนทะเล
อ๋อเขายังทำงานอยู่
มันไม่ออกเลยเอามันออกเลยเพราะเขากลัวเลยเพราะลูกจ้าง
เออ ก็ต้องลาออกก็พี่ชายก็ต้องตกงานด้วย
ลูก ต้องละ ไม่คือต้องลาออกเพราะกลัวเป็นพยานปากสำคัญไง
อ๋อ
อยู่ๆหนึ่งลูกจ้างแรงงานต่างด้าวทั้งหมด
ค่ะ
อยู่ๆพี่ชายเขาตายทำไงถูกถีบตกเรือ
ก็กระทบ
เขาคิดไปก่อนนะจบมา
กับชีวิตเขาจริงๆนะ
ก็ต้องคิดต้องออกก็อยู่ไม่ได้หรอกเพราะลูกจ้างคนต่างด้าวแรงงานต่างด้าวทั้งนั้นเลย
ค่ะ
ลูกจ้างของนายทุนต่างชาติเนี่ยเขาเป็นสิบ
อา
แล้วตัวเองคนหนึ่งในนั้นอ่ะ
ค่ะ
อยู่ๆขับว่าเป็นลมตกทะเลทำไงอ่ะ
อันนี้คือกลัวไว้ก่อนแต่ยังไม่เกิดขึ้นนะค่ะ
เขาก็กลัวเขาต้องกลัวเขากลัวไปก่อนเป็นเราก็กลัวเป็นเราเราก็ไม่อยู่
แต่เบื้องต้นไปร้องยุติธรรมจังหวัดแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพักสักครู่ช่วงหน้ากลับมาไปดูซิว่าผลจากการร้องยุติธรรมจังหวัดแล้วเนี่ยแนวทางการช่วยเหลือจะเรียกร้องอะไรได้บ้าง
ถูก ครับ ถูกอยากรู้ฮะ
พักสักครู่ค่ะ